ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net
ภาษาฝรั่งเศส Dites-moi tout ครั้งที่ 22
Dites-moi tout.
Bonjour, chers auditeurs. Comment allez-vous aujourd'hui? สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ในตอนต้นรายการจะพยายามทักทายกับท่านผู้ฟังเป็นภาษาฝรั่งเศส เพื่อจะได้คุ้นกับการใช้คำทักทายนะคะ เรายังคงพบกันอีกเช่นเคยด้วยการรู้จักภาษาฝรั่งเศส ที่เขาใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวัน จาก Dites-moi Tout แล้วก็ยังได้พบกับวัฒนธรรมของชาวฝรั่งเศส เช่นการที่ครอบครัวมักจะไปไหนด้วยกัน ตามปกติจะทำอาหารรับประทานกันเองที่บ้าน นอกจากในช่วงวันหยุดก็มักจะไปอาลากอมปานเยคือตามชนบท เมื่อครั้งที่แล้วได้เรียนให้ทราบว่าภาษาอังกฤษใช้คำว่า country เขามักจะมี une seconde maison บ้านหลังที่สอง อย่าเพิ่งแปลกใจนะคะ ไม่ได้หมายถึงบ้านอีกหลังหนึ่งที่ผู้ชายซื้อไว้หรือเช่าไว้อยู่กับผู้หญิงอื่น แต่หมายถึงบ้านตามชนบท เขาจะไปพักผ่อนกันเป็นประจำ แล้วก็การทำอาหารก็ทำกันเองโดยจ่ายของ เราเรียกว่า faire les courses เขาไม่มีคนรับใช้ อย่างเช่นที่เราพบกันในวันนี้ Gisèle au marché ก็ Gisèle ไปที่ตลาด ในเอกสารประกอบการรับฟังหน้า 51 นะคะ
Gisèle au marché.
Pardon, monsieur, je ne vois pas de tomates. Vous n'avez pas de tomates aujourd'hui?
Eh non, pas de tomates, mais j'ai des courgettes. Prenez des courgettes et mes aubergines. Vous avez vu mes aubergines?
Ah, vos aubergines sont superbes. Je vais en prendre 1 kilo.
Et avec ça?
Je vais prendre aussi une salade, 1 kilo d'oranges et une livre de pommes.
Et c'est tout pour aujourd'hui?
Oui, c'est tout pour aujourd'hui. Merci.
Aujourd'hui, je suis seule à la maison.
Ça fait donc 33 francs. Au revoir, madame, et à bientôt.
ท่านผู้ฟังคะในเอกสารประกอบการรับฟังนั้นได้มีภาพคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องของผักต่างๆไว้ให้แล้วนะคะ และตอนนี้เราได้คำศัพท์บอกสถานที่เพิ่มอีกตัวหนึ่งคำว่า le marché แปลว่าตลาด ถ้าจะบอกว่าจิเซลไปตลาดใช้ง่ายๆคือ Gisèle va au marché ซึ่งรูปภาพนั้นจะเห็นว่าเธอซื้ออะไรบ้างคำสุภาพต่างๆนั้นเขาถูกฝึกกันให้ใช้จนติดปากนะคะขอโทษ ขอบคุณ โดยเฉพาะการใช้ monsieur madame mademoiselle Pardon monsieur je ne vois pas de tomate ขอโทษค่ะ ฉันไม่เห็นมะเขือเทศ นี่เป็นวัฒนธรรมในภาษา Pardon monsieur เคยกล่าวไว้แล้วนะคะว่าการลงท้ายด้วย monsieur madame หรือว่า mademoiselle เราจะใช้เหมือนกับลงท้ายว่าค่ะ หรือว่าครับ ของเราบ่งบอกว่าใครเป็นผู้พูด แต่ในภาษาฝรั่งเศสแสดงว่าเราพูดกับใคร คือให้ความสำคัญกับคู่สนทนา เคยเห็นหนังสือที่แปลว่า oui madame แปลว่าครับคุณนาย ไม่น่าจะใช้คำนี้นะคะ แค่ครับก็พอคำว่ามาดามเนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณนาย เราจะใช้คำนี้เป็นคำยกย่อง ผู้ที่เราพูดด้วย แล้วจะสังเกตเห็นว่าจิเซลพูดกับกุสตาฟผู้เป็นเจ้านาย หรือว่าพูดกับ le marchand คือพ่อค้า เธอก็ใช้ monsieur เหมือนกัน คือคำสุภาพว่าค่ะ ดังนั้นเวลาที่เธอใช้ว่า Pardon monsieur ขอโทษค่ะ แล้วเธอก็ถามต่อว่า Vous n'avez pas de tomates aujourd'hui? วันนี้คุณไม่มีมะเขือเทศหรอคะพ่อค้าบอกว่าไม่มีมะเขือเทศ มีแต่บวบ Et non, pas de tomate, mais j'ai des courgettes. แล้วก็ชี้ที่บวบ บอกว่า รับบวบนี้ไปสิครับ Prenez des courgettes. Prenez ที่เราได้ยินมีความหมายว่า take แล้วเสนอว่ามี aubergine คือมะเขือนะคะ Et mes aubergines, vous avez vu mes aubergines? ที่พบ vous avez vu มาจาก verbe voir ในที่นี้เป็น passé composé ที่เคยได้เกริ่นให้ทราบเมื่อครั้งที่แล้วนะคะจิเซนเห็นมะเขือแล้วบอกว่า โอมะเขือนี่วิเศษมากทีเดียว superbe แปลว่าดีมาก ยอดเยี่ยม Vos aubergines sont superbes. อยากจะให้ใช้คำว่า superbe ให้เป็นนะคะแปลว่าโอ้ที่ดีมากๆทีเดียว แล้วเธอก็บอกว่าขอกิโลหนึ่งค่ะ Je vais en prendre un kilo. Verbe prendre คือ to take แล้วเราก็พบ pronom en ด้วยกัน ซึ่งเคยพบกันมาแล้วนะคะครั้งเมื่อพบอีกครั้งหนึ่ง แทนคำนามที่เราบอกจำนวน มาจากประโยคว่า Je vais prendre un kilo d'aubergine.
เวลาไปตลาดซื้อของ เราจะได้ยิน le marchand คือพ่อค้า หรือว่า la marchande แม่ค้าถามบ่อยมากทีเดียวละค่ะ Et avec ça ในความหมายว่า แล้วอะไรอีก Et avec ça ซึ่งจูแซมซื้ออื่นอีกนะคะ คือผักสลัด Je vais prendre une salade ที่เราบอก une salade คือสลัดของเขานี่เป็นหัวใหญ่มากทีเดียวเลยนะคะ แล้วก็ขอส้มอีก1กิโล มีแอปเปิลอีกครึ่งกิโล เธอก็บอกว่า un kilo d'orange et une livre de pommes อีกสำนวนหนึ่งที่จะพบบ่อยมากคือ วันนี้เพียงเท่านี้หรือว่าแค่นี้พอ มักจะเป็นคำถามที่พ่อค้าแม่ค้าถามนะคะ C'est tout pour aujourd'hui? จูซันก็บอกว่าเท่านี้พอแล้ว เนื่องจากว่าซื้อกันเป็นประจำ เธอจึงเล่าว่าวันนี้อยู่บ้านคนเดียว Aujourd'hui, je suis seule à la maison. เห็นไหมก็ว่าอะไรที่เธอพูดประโยคนี้เธอพูดด้วยความปลื้มปิติมากทีเดียว แล้วก็มีการบอกราคาของ Ça fait donc 33 francs. อันนี้เป็นการบอกราคานะคะ ใช้คำว่า ça fait แล้วก็มีการลาจากกัน Au revoir madame et à bientôt เป็นสำนวนการลาที่เขาใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อสังเกตในการใช้ภาษาด้วยกันนะคะ ในท้ายเอกสารประกอบการรับฟังหน้า 51 จากประโยคที่จิวแซงบอกว่า Je ne veux pas de tomates. Vous ne voulez pas de tomates aujourd'hui? เมื่อใช้รูปประโยคปฏิเสธคำนามนั้น เราจะใช้ de แทน un, une, des หรือ du, de la, des ตัวอย่างเช่น J'ai des tomates. Je n'ai pas de tomates. หรือที่เราพบกันมาแล้วนะคะ J'ai de la chance เมื่อเป็นปฏิเสธว่า je n'ai pas de chance, je n'ai pas de chance หวังว่าคงจำได้นะคะ นอกจากนั้นมีการบอกน้ำหนัก เขาจะใช้ un kilo de แล้วก็ตามด้วยคำนามหรือสิ่งของที่บอกน้ำหนัก อย่างเช่น un kilo de pommes แอปเปิล1กิโล คำว่ากิโลนี้ในภาษาฝรั่งเศสใช้แทนคำว่ากิโลกรัม แต่ถ้าเป็นกิโลเมตรที่บอกระยะทางเขาจะไม่ใช้กิโลเฉยๆนะคะ ของเรานี่ทั้งกิโลบอกน้ำหนักกิโลบอกระยะทางเราใช้กิโลอย่างเดียว แต่ฝรั่งเศสได้ยินคำว่ากิโลเฉยๆเมื่อไหร่ บอกเฉพาะน้ำหนักเท่านั้น อย่าสับสนนะคะ ทีนี้มีคำว่า livre คำว่า une livre คือ un demi kilo ครึ่งกิโล เราใช้คำว่า une livre หรือใช้ un demi kilo ก็ได้ อย่างเมื่อสักครู่นี้เรียนให้ทราบแล้วว่า un kilogramme นะคะ คือ1ปอนด์ มาตราเงินปอนด์เราก็ใช้ une livre เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเปลี่ยนจาก une เป็น un คือ un livre แปลว่าหนังสือ เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องระวังแล้วนะคะ ถ้าหากว่า un livre แปลว่าหนังสือ ถ้าเป็น une livre หมายถึง1ปอนด์เป็นการบอกน้ำหนักค่ะ ดังนั้นเราก็จำเป็นประโยคว่า une livre de pommes แอปเปิลครึ่งกิโล แต่นี้ในการบอกราคาของใช้ง่ายๆมาก ใช้ ça fait แล้วก็ตามมาด้วยจำนวนเงิน เช่น ça fait 10 บาท ราคา 10 บาท นิจิแซนซื้อผักผลไม้หลายอย่าง คนขายก็บอกว่า ça fait 33 francs ราคา 33 ฟรอง ซึ่งคนไทยเรียกว่าฟรังนะคะ เราเป็นคนที่รู้จักภาษาฝรั่งเศสเราออกเสียงว่าฟรอง 33 ฟรองนี่ซื้อได้จริงๆนะคะ เงินเดือนขั้นต่ำสุดของคนฝรั่งเศสเนี่ยประมาณ 6,500 ฟรอง ข้าราชการชั้นตรีของเราก็ประมาณ 6,500 แต่บาทนะคะ ซื้อส้มอย่างเดียว ของเขาซื้อเนี่ยของเขาประมาณ7หรือว่า 7-8 ฟรอง แต่ของเรานี่ 33 บาท แล้วก็ดูเถอะปลาทูขนาดนี้เนี่ย4ตัวร้อย เราไม่แน่ใจว่าหลายๆคนมีสิทธิ์จะรับประทานปลาทูหรือไม่ นั้นค่าครองชีพของเราเนี่ยน่าจะสูงที่สุด คือเมื่อเทียบกับชาติอื่นๆ หมายถึงเทียบถึงเงินรายได้ของเขานะคะ ดังนั้นเวลาที่เราจะเทียบว่าที่ไหนเขาค่าครองชีพถูก หรือว่าค่าครองชีพสูง ควรจะดูรายได้ประชาชาติเป็นหลัก อย่างของเราเนี่ยนะคะ ไปที่ไหนเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราแพ้เปรียบไปหมดเลย ณ ในที่ปัจจุบันตอนนี้ค่าครองชีพของเราสูงมาก ถ้าเทียบกับ1ฟรอง ราคาประมาณเกือบ6บาทแล้วค่ะ บางวันถึง6บาทด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปต่างประเทศ ก็คงจะต้องบรรยะบรรยังสักนิดหนึ่งนะคะ นี่เรามาฟัง dialogue ระหว่างจิเซลกับเลมาร์ชองด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง โดยที่เคยเรียนให้ทราบว่าในการที่เราฟังอีกครั้งหนึ่ง ไม่ดูเอกสารประกอบการรับฟังจะทำให้เราได้ยินเสียงภาษาฝรั่งเศสที่ชัดเจน แล้วก็ทบทวนความเข้าใจไปด้วยนะคะ
Pardon, monsieur, je ne vois pas de tomates. Vous n'avez pas de tomates aujourd'hui?
Eh non, pas de tomates, mais j'ai des courgettes. Prenez des courgettes et mes aubergines. Vous avez vu mes aubergines?
Ah, vos aubergines sont superbes. Je vais en prendre 1 kilo.
Et avec ça?
Je vais prendre aussi une salade, 1 kilo d'oranges et une livre de pommes.
Et c'est tout pour aujourd'hui?
Oui, c'est tout pour aujourd'hui. Merci. Aujourd'hui, je suis seule à la maison.
Ça fait donc 33 francs. Au revoir, madame, et à bientôt.
Une salade et des oranges, des courgettes et une salade.
ทีนี้ก็มาถึงเวลานัดระหว่างจิแซนกับเจนวีเอฟ นะที่ au restaurant ด้วยกัน ระหว่างที่นั่งรอให้ le serveur หรือว่า le garçon มาถามไถ่เพื่อสั่งอาหาร ก็เกิดเห็นคนที่เคยทำงานอยู่ด้วยกัน เราจะมาพบ dialogue ในเอกสารประกอบการรับฟังหน้า 52 ด้วยกันก่อนเลยค่ะ
Gisèle et Geneviève au restaurant.
Dis, tu vois qui est là-bas?
Mais c'est Gilbert.
Et tu as vu avec qui il est?
Non, je ne vois pas.
C'est Ginette, notre ancienne collègue.
Ça alors, notre ancien chef avec Ginette. Ils sont peut-être mariés.
On va voir. Je vais leur dire bonjour.
Moi, je n'y vais pas.
Pourquoi? Il était gentil, Gilbert. Ah, je vois. Tu n'es pas contente de le voir avec Ginette, c'est ça?
Non, ce n'est pas ça, mais...
Mais c'est le petit amour que tu avais pour lui. Moi, je vais leur dire bonjour.
จิซาเห็นใครคนหนึ่ง แล้วก็บอกเพื่อนว่า นี่เธอเห็นไหม ใครตรงโน้นน่ะ là-bas แปลว่าตรงโน้น Dis tu vois qui est là-bas? จิซานมองตามมือเพื่อนก็เห็น ว่าเป็นจิลแบร์นั่นเอง Mais c'est Gilbert. จิซานเห็นมากกว่านั้น จึงถามว่า
ที่นี่
แล้วเธอเห็นไหมว่าเขากับใคร
สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิ การ
Et tu as vu avec qui il est? เนื่องจากว่ามีคนบัง เจนวีเอฟไม่เห็นนะคะ Non, je ne vois pas. จิซันจึงบอกให้ว่าจีเนตนั่นเองแหละ คือเพื่อนร่วมงานเก่าของเราไง C'est Ginette, notre ancienne collègue. เจนวีเอฟได้ยินก็ถามว่า โอ้ ça alors, ça alors พบบ่อยมากทีเดียว โอ้โห ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ยังไง แล้วก็เสริมว่า เจ้านายเก่าของเรากับจีเนตเหรอ Notre ancien chef avec Ginette. แล้วเดาว่าเขาคงจะแต่งงานกันแล้ว Ils sont peut-être mariés. จิซันสรุปว่า เราจะได้เห็นกันว่าจริงไหม On va voir. สำนวนนี้นะคะ on va voir เหมือนกับเป็นการ ตกลงกันว่าสิ่งที่เราพูดกันนั้น ต้องมีใครสักคนหนึ่งที่เข้าใจผิด หรือทั้งสองคนก็ตกลงกันแล้วว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ก็ไม่ค่อยมั่นใจใช้ on va voir แล้วบอกว่าฉันจะไปทักเขา Je vais lui dire bonjour. สำนวน dire bonjour แปลว่ากล่าวคำทักทาย กล่าวคำสวัสดี แต่ว่าเจนเวียบบอกว่า ฉันไม่ไปหรอก Moi je n'y vais pas. พบ y ในที่นี้อีกครั้งหนึ่งคงจะเข้าใจนะคะ หมายถึงตรงที่ที่ทั้งคู่นั่งอยู่ จูแซนสงสัยถามว่าทำไมล่ะจิลแบร์น่ารักออก Pourquoi? Il était gentil, Gilbert. ที่เห็น il était gentil ในรูปของ imparfait เพราะว่าช่วงระยะเวลาในการที่เขาเป็นเชฟคือเป็นหัวหน้านั้นเป็นระยะเวลานาน ในช่วงนั้นใครๆก็รู้ว่าเขาใจดีเป็นคนน่ารัก จึงใช้ว่า il était gentil และจูแซนก็นึกออก อ๋อ รู้แล้วล่ะ เข้าใจแล้วล่ะJe sais ตรงกับภาษาอังกฤษว่า oh I see แล้วขยายความว่า Je vois เธอไม่พอใจที่เห็นเขากับชิเนตใช่ไหมล่ะ Tu n'es pas contente de le voir avec Ginette, c'est ça? Geneviève ปฏิเสธอย่างอึกอัก ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก แต่ Non, ce n'est pas ça, mais จูแซนได้ทีเลยล้อว่า เป็นเพราะว่าเธอมีความรักเล็กๆที่เธอมีต่อเขาใช่ไหม Mais c'est le petit amour que tu avais pour lui. เราเคยพบ le grand amour เช่นที่กัสตงเขาพูดอยู่เสมอนะคะว่าเขามี un grand amour pour Gisèle แต่เจนเวียฟนั้นแอบชอบเจ้านาย ซึ่งเป็นเจ้านายคนเดิม จูแซนก็ย้ำว่า แต่ฉันน่ะนะจะไปทักเขา คือจะไปทักทั้งสองคน Mais moi, je vais lui dire bonjour. อยากจะให้จำสำนวนนี้ไว้นะคะ Je vais leur dire bonjour. และจูแซนก็ลุกไปทักทายเจ้านายเก่า ancien chef ก็คือจิลแบร์กับจีเนตซึ่งเป็น ancienne collègue เพื่อนร่วมงาน เรามาพบบทสนทนาระหว่างจิเซล ชินแบร์แล้วก็จีเนตด้วยกันค่ะ
Oh, mais c'est Gisèle. Quelle surprise.
Oh, bonjour. Comment allez-vous?
Très bien. Voici ma femme Ginette.
Votre femme?
Oui. Nous sommes mariés depuis décembre.
Bonjour Gisèle. Vous êtes toute seule?
Non, je suis avec Geneviève.
Ah, Geneviève.
Bon, j'ai été très contente de vous voir et toutes mes félicitations pour le mariage. Bonne soirée.
เมื่อซูซานเดินเข้าไปหาจิลแบร์เขาเห็นก็พูดบอกว่าซูซานนั่นเอง Une surprise คือเซอร์ไพรส์ของภาษาอังกฤษ Mais c'est Gisèle, quelle surprise! ซูซานทักทายแบบเป็นทางการ ที่เราคุ้นกันดีนะคะ ตอนต้นของรายการในวันนี้ก็ใช้รูปแบบเดียวกัน Bonjour, comment allez-vous? จิลแบร์ตอบว่าสบายดี แล้วแนะนำว่านี่จิเนตภรรยาผม Très bien, voici ma femme Ginette. จูแซนทวนว่าภรรยาคุณเหรอคะ Votre femme? จิลแบร์จึงอธิบายว่าเราแต่งงานกันตั้งแต่เดือนธันวาที่แล้ว Nous sommes mariés depuis décembre. ได้ยินคำว่า depuis อีกครั้งหนึ่ง ก็เหมือนดังที่ได้เรียนให้ทราบว่าคำศัพท์สำนวนเนี่ยจะกลับมาพบกันบ่อยมากทีเดียวเลยนะคะ จิเนตจึงทักจิเซล แสดงให้เห็นว่าเป็นเพียง une collègue เพื่อนร่วมงานไม่ได้สนิทสนมกัน จึงใช้ vous ถามว่ามาคนเดียวเหรอคะ Bonjour Gisèle, vous êtes seule? จิเซลตอบว่ามากับ Geneviève. Non, je suis avec Geneviève. ซึ่งทำให้จิเนตอุทานว่า อ๋อ Geneviève ในที่นี้เป็นนัยๆว่ารู้อะไรมาบ้างเหมือนกันว่า Geneviève นั้นแอบชอบจิลแบร์ จิแซนก็เลยตัดบทบอกว่าฉันดีใจมากทีเดียวแล้วค่ะที่พบคุณ คือพบทั้งสองคน J'étais très contente de vous voir. แล้วก็อวยพรว่าขอแสดงความยินดีด้วย ในที่นี้เป็นสำนวนในการอวยพร เรื่องเกี่ยวกับการเป็นมงคลทั้งหลายนะคะ Et toutes mes félicitations pour le mariage. นี่ในการอวยพร ซึ่งเราจะพบกันนอกจาก félicitations แล้ว ขอให้คำอื่นๆนะคะ อย่างเช่นมีคนที่เขาจะไปเที่ยวงานในตอนกลางคืน เราก็บอกเขาว่า bonne soirée ก็เป็นอันเดาว่า Geneviève นั้นเขาเดาถูกต้องที่บอกว่าทั้งสองคนอาจจะแต่งงานกันแล้ว Ils sont peut-être mariés. ซึ่งซูซานบอกว่าเราจะได้รู้ ที่เราพบกันเมื่อสักครู่นี้นะคะ On va voir. นิศัพท์สำนวนที่ให้ไว้ในท้ายหน้า 12 ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเพราะว่าบทสนทนานี้ค่อนข้างง่ายค่ะ Là-bas แปลว่าตรงโน้น ที่ห่างออกไป Peut-être พบกันบ่อย เหมือนกับในภาษาอังกฤษว่า maybe ส่วนแต่งงานเราจะใช้ être marié เติมตัวเอไว้ให้ในวงเล็บ เพื่อแสดงว่าเปลี่ยนแปลงตามประธาน เช่นใน dialogue เป็นพหูพจน์นะคะ Ils sont mariés. นี่ถ้าหากว่าเป็น nous หมายถึงสองคนเป็น nous sommes mariés เติม s นี่คำว่า le mariage บรรทัดรองสุดท้าย แปลว่าการแต่งงาน แล้วก็มีสำนวนว่าขอแสดงความยินดี เราจะใช้ว่า félicitations หรือว่า toutes mes félicitations มีความหมายเดียวกันกับ congratulations ในภาษาอังกฤษ เรามาฟังบทสนทนานี้โดยตลอดเลยด้วยกันอีกครั้งค่ะ
Dis, tu vois qui est là-bas?
Mais c'est Gilbert.
Et tu as vu avec qui il est?
Non, je ne vois pas.
C'est Ginette, notre ancienne collègue.
Ça alors, notre ancien chef avec Ginette. Ils sont peut-être mariés.
On va voir. Je vais leur dire bonjour.
Moi, je n'y vais pas.
Pourquoi? Il était gentil, Gilbert. Ah, je vois. Tu n'es pas contente de le voir avec Ginette, c'est ça?
Non, ce n'est pas ça, mais...
Mais c'est le petit amour que tu avais pour lui. Moi, je vais leur dire bonjour.
Oh, mais c'est Gisèle. Quelle surprise.
Oh, bonjour. Comment allez-vous?
Très bien. Voici ma femme Ginette.
Votre femme?
Oui. Nous sommes mariés depuis décembre.
Bonjour Gisèle. Vous êtes toute seule?
Non, je suis avec Geneviève.
Ah, Geneviève.
Bon, j'ai été très contente de vous voir et toutes mes félicitations pour le mariage. Bonne soirée.
ท่านผู้ฟังคะในการที่เรานำเป็นบทสนทนามาให้โดยเฉพาะที่ได้ยินเสียงที่ชัดเจนของชาวฝรั่งเศส จะสังเกตเห็นนะคะว่า ในการใช้ภาษานั้นก็เหมือนกันทุกชาติทุกภาษาแหละค่ะว่า จะมีการแสดงอารมณ์ แสดงการยั่วเย้า แสดงความชอบไม่ชอบอะไรอย่างนั้น อย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้ในตอนที่จิแซนบอกว่าเธอจะไปแสดงความคือการทักทายอะไรอย่างนั้นแสดงความยินดีด้วย แต่ปรากฏว่าเชนวิยะไม่ไป จิแซนก็เลยยั่ว นั้นก็จะชบัวมันก็ซุ้มเสียงจะบ่งบอกความรู้สึกของผู้พูดด้วยเหมือนกัน แต่นี้พูดถึงสำนวนที่น่าสนใจของการใช้ verbe voir ก็คือ to see ในภาษาอังกฤษที่เราพบมาในตอนนี้ทำนองว่า ไม่แน่ใจว่าเรื่องนั้นจะจริงอย่างชัดเจน แล้วก็ขอให้จำเอาไว้ว่าใช้ on va voir นอกจากนั้นในการใช้สำนวนว่าเข้าใจแล้ว รู้แล้วล่ะ OIC ในภาษาอังกฤษ Oh je vois แต่นี้เมื่อเป็น passé composé ของ verbe voir เราจะกระจายกับ verbe avoir เหมือนประโยคที่3ที่จิซันพูดนะคะ Et tu as vu avec qui il est ได้ยินคำว่า tu as vu participe passé ของ verbe voir ก็คือ vu เราก็จำ vu นี้ไว้ จะกระจายเฉพาะประธานของตัวอื่นๆ คือกับ verbe avoir เช่น j'ai vu nous avons vu เห็นไหมครับว่า vu นั้นจะใช้เหมือนกัน และเราเคยพบ être content être contente มาตั้งแต่ leçon 1 บทแรกทีเดียวเลยนะคะ คราวนี้มาพบ être contente de กับ infinitif ในความหมายว่า ดีใจยินดีในการที่ได้ทำอย่างใดอย่างหนึ่ง Je suis très contente de vous voir. แล้วก็พบสำนวน dire bonjour แปลว่ากล่าวสวัสดี กล่าวทักทายตัวอย่างเช่น Il ne me dit jamais bonjour. เขาไม่เคยทักทายฉันเลย Il ne me dit jamais bonjour. และเรายังใช้ dire au revoir ในความหมายว่ากล่าวคำอำลาลา dire merci กล่าวขอบคุณ กล่าวขอบใจ Je vais le dire au revoir. ฉันจะไปลาเขา Dis merci à Madame Grimaud. ขอบคุณ Madame Grimaud เสียสิลูก แล้วก็สำนวนแสดงความยินดี ก็ขอให้จำศัพท์ใหม่ที่เราพบในวันนี้นะคะ Félicitations Félicitations ในความสำเร็จของคนหนึ่งคนใด ดังนั้นในช่วงเรียร็อกที่เราพบกันในวันนี้ เราก็ได้ศัพท์สำนวนหลายอย่างด้วยกันเลยนะคะ แล้วก็เห็นเราได้รู้จักตัวละครมากขึ้นโดยเฉพาะเจนวีเอฟนั้นเธอเป็นโสด รู้สึกว่าเธอจะชอบคนนั้นคนนี้ไปเรื่อยๆเลย เจ้านายคนเก่าคือจินแบร์ซึ่งเป็นคนที่น่ารักอัธยาศัยดีตามที่จิแซนบอก เธอก็แอบมี un petit amour มีความรักเล็กๆ คือชอบแอบชอบอะไรอย่างนั้น แล้วก็เป็นที่รู้กันในสำนักงานนะคะ แม้กระทั่งจิเนตซึ่งในที่สุดก็แต่งงานกับเจ้านายเก่า สิ่งที่อยากจะทบทวนก็คือคำว่า un collègue หรือว่า une collègue คือ colleague ในภาษาอังกฤษ หมายถึงเพื่อนร่วมงาน แต่ไม่ได้สนิทด้วย เห็นไหมคะเมื่อสักครู่เราได้พบแล้วว่า เขาใช้คำว่า notre ancien collègue เพื่อนร่วมงานเก่าของเรา แต่ไม่ใช่อามี ไม่เหมือนกับจิแซนกับเจนวีเอฟเป็นเพื่อนร่วมงานด้วย แต่สนิทสนมกันจึงเรียกว่าเป็น une amie ยังบอกว่า c'est une amie เป็นเพื่อนที่สนิทกัน แล้วนอกจากนั้นเคยเรียนให้ทราบทุกครั้งเลยนะคะว่า การเรียนภาษาฝรั่งเศสคือการเรียนภาษาใดๆก็ตาม เราควรจะต้องใช้วิธีสังเกตการใช้ แล้วก็รวบรวมไว้ในสมุดหรือกระดาษเป็นข้อสังเกต รวมทั้งการอ่านออกเสียง จะทำให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะ Dites-moi Tout ของเรานี้ เป็นบทสนทนาที่ตัวละครพูดอย่างชัดถ้อยชัดคำมากกว่าปกติด้วยซ้ำไปนะคะ แต่เราพบเริ่มต้นเพื่อความเข้าใจเป็นแบบเช่นนี้ดีมากเลยแหละค่ะ นั้นก็ขอให้ใช้ข้อสังเกตต่อไปนะคะ เวลาของ Dites-Moi Tout สำหรับวันนี้เห็นจะหมดลงแล้ว พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ Au revoir, à bientôt.
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradio-thai.net